ค่ะอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
พี่พรมาค่ำอีกแล้วบ่มื้อนี้
คำในจักน้อยอาจารย์กราบขอโทษขออภัยเจ้าค่ะ
ฮะ โอ้
<laughs>
ค่ำกับมาเนาะ
ค่ะคำ
ใจเอาอีหลีเนาะ ผม
โอ้ยแล้ว
ตามล่าให้ FC เนาะ
ค่ะแม่นคำปานใดก็อุตส่าห์เอาอาจารย์
เอามาก็สิได้ให้ตัว
ค่ะพอได้
อืม
FC ได้
อืม
มีโชคมีหมานนำนะมื้ออื่นหาเขาเจ้าได้เป็นเศรษฐี
อืม อืม
หาเขาเจ้าเหลียวแลกุดหน่อย สังกะสีก็ฮอดแต่ได้แผ่นสองแผ่นพี่น้องเอ้ยอาจารย์ก็ได้
เออ สิว่างก็บ่กล้ามั่งสังกะสีบ่คันได้ครบ
ค่ะคันว่างแล้วแห้งแต่สิเปียกกว่าเก่าเด้
อืม <laughs> เออ
จากอันมันหัวบัดนี้มันสิโจกเลยเดี๋ยวนี้คันว่า
อืม
สังกะสีให้ได้ครบเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นท่านได้ครบท่านได้ครบพี่พร
ค่ะเพราะว่าได้ยินข่าวซั่นนี้เดี๋ยวนี้มีสายรายงานซั่นเด้
ว่า
ว่าไปเฮ็ดจั่งใดค่อยอั่นกลิ่นเหม็นตึมๆมาวัดมาว่าซั่นเด้เดี๋ยวนี้ค่ะอาจารย์
ยังว่าล่ะเมื่อคืนนี่
ค่ะ
หัวตาออกมาหมู่บ้านนี่
ค่ะ
จังไรคืนมาเนี่ยโอ้กินห้วยมาว่าซั่น
อืม
ว่ากุดเน่าบ่ว่าซั่นเนาะ
โอ้กุดเน่าบ่
คือบ่เออ <laughs> เออ
เออน้อยบ่แล้วยังสิเน่าๆอีกก็อุกแล้วเว้ย <laughs> อาจารย์
คือบ่มีหยังแนวเน่าว่าซั่นโอ้ที่แท้เอาเพิ่นมา
ค่ะ อืมเอามาไปเผาเพิ่นบ่แล้วบ่อาจารย์หรือจั่งใด
นั่น เพิ่นขุดมาตัวแต่บ่ทันได้ฌาปนกิจฝังหยังให้เพิ่นอยู่
โอ้เพิ่น โอ้ค่ะ
เพิ่นมาไว้ เป็นเด็กน้อยล่ะ
โอ้ที่มาที่ไปเพิ่นเป็นจั่งใดเนี่ยก็อาจารย์เพิ่นค่อยเลย
หือ
ที่มาที่ไปเพิ่นเป็นจั่งใดค่อยเสียชีวิตอันเด็กน้อยหั่น
เพิ่น
รู้ลูกโอ้รู้ลูกหรือว่าแท้งลูกหรือว่ามันเหตุสุดวิสัยเนาะ
แท้งตัว เพิ่นแท้งลูกเนาะ เออมันเป็นอุบัติเหตุของเพิ่นล่ะ
โอ้เป็นอุบัติเหตุของเพิ่น
เพิ่นก็ ออกมาแล้วก็เอาจำเป็นตัวก็ได้
อืม
ฝังไว้เป็นปีแล้วล่ะเพิ่นก็เลย
ค่ะ
สิเฮ็ดบุญหาเพิ่นก็เลยขุดมาไว้วัดนี่แหละสิเฮ็ดบุญหาเนี่ยมื้อใดทันได้ว่างอยู่
โอ
เพิ่นก็เลยมาไว้ก่อนเลยสะดวกหามื้อหาเว้นแล้วพุ่นล่ะค่อยสิได้เฮ็ด
้ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก็เลยมาอยู่นำซะก่อนซะนี่
ค่ะอ๋อ
เอาไว้กุดซะก่อน
โอ้แต่พ่ออั่นเมื่อวานนี่ไปฮ้องมานี่เราต้องว่าจั่งใดบ่อาจารย์ฮ้องอั่นกุมารน้อยมานำนี่ เราสิเอาเพิ่นมาฝังไว้วัดเอามาไว้เฮ็ดบุญวัดให้เพิ่น
ก็เชิญวิญญาณเพิ่นมาแล้วล่ะ
โอ้เชิญมาแล้ว
มาอยู่มาหยังล่ะ
โอ
เชิญวิญ้ญาณไว้อยู่นี่ล่ะในหอนี่ล่ะ
โอ้ห่อขาวๆนี่บ่ค่ะอาจารย์
แม่น เนี่ย
อืม
หอเพิ่นอยู่นี่ล่ะอยู่ในหอนี่ล่ะ
นี่ติ อืมๆ ค่ะอยู่ในห่อนี่เนาะ ที่มาที่ไปเหม็นตึมๆเนาะ
แม่น
เป็นหยังเพิ่นค่อยให้เราได้กินเฮืออาจารย์
เพิ่นก็สิบอกว่าฮู้มาฮู้ตัวว่ามาแล้วมาแตะบ้านตะซองแล้วมาแล้วเด้อว่าซั่นตัว
โอ้ มาฮอดวัดฮอดซองแล้วมาฮอดวัดฮอดวาแล้วว่าจั่งซี้เนาะ
พ่อกับแม่เพิ่นเอิ้นมาแล้วก็สิมาตัว
อืม พ่อกับแม่เพิ่นก็อยากได้มาให้อยู่วัดอยู่วาเนาะให้ได้ไปเกิดไปขานใหม่ว่าเถาะไปเนาะอาจารย์
แม่น เกิดไปคานใหม่
อืมๆ ค่ะ
ก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่นก็ได้ว่าเอ้าขอโชคขอลาภนำเด้อหำหน่อยเอ้ยว่าซั่นเนาะ
ค่ะ อืมๆให้ว่าโอ้
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะอาจารย์ตั้งชื่อให้เพิ่นไปนี่
ตั้งแล้วดิ
ตั้งแล้วบ่เจ้าค่ะ ให้เพิ่นชื่อว่าจั่งใด
ชื่อบุญมี
ชื่อบุญมีโอ้ ที่มาของบุญมีเลยเนาะ
บุญมี แม่นบุญมี
ว่าคันมันเลขออกงวดนี้ตรงกับเพิ่นให้นี่ก็แสดงว่าบุญมีอีหลีเลยเด้เจ้า
บุญมีบุญมีพอได้
ของแท้หรือมันของปลอม
บอกเลย
เนาะ
ซื้อรถของเล่นให้พร้อมพุ่นละ
โอ้ซื้อรถให้นำพุ่นนะ
ทั้งรถของเล่นทั้งแมคโครน้อยพุ่นแล้วทั้งปืนพุ่นแล้ว
ค่ะคันมันออกมาตัวนี้เนาะ
แม่น
พอ FC แฟนช่องได้อัน เฮ็ดได้สร้างเด้อบุญมีเอ้ยเนาะกุมารน้อยบุญมีเนาะ
จังว่าแล้ว มันหน่อย อยู่ในหอนี่นะมันนั่งอยู่แถวนี้ก็บ่จัก
โอ้เอาไปเอามาเฮานำหาจนพ้อตัวนี้อันบุญมีนี่เนาะ
แม่น
โอ้บุญสัมพันธ์กันค่อยได้พ้อบุญมีพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเลขตัวเดียวกันดิ
ตัวเดียวกันบ่อาจารย์
ตัวเดียวกันตั้งแต่มื้อนั้นล่ะมื้อ เลขกันเสือกผูกคอตาย
เรียกเสือกผูกคอกันตรงกันอีกบ่อาจารย์
ตรงกันตัว
ว้ายมันสิไปไสคันว่าซั่นเนาะงวดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ซ้ำว่าอยู่นี่สองแล้วดินี่
ซ้ำมาอยู่สองแล้วบ่
<laughs> พ่อกันนั่งบ่บุ
โอ้ซ้ำโอ้
<laughs> นี่บ่
อาจารย์ต้องเฮ็ดสิเฮ็ดแค่เพิ่มบ่บัดนี้
จังว่าบอก พ่อตู้นั่นอยู่ว่าอยาก หลานมาอยู่นำเด้อว่าอยู่
โอ้อย่ากวนกันเด้อ
อย่ากวนกัน
หลานแล้วสิบ่
เอา
สินอน
กวนเรา
หลานสิบ่กวนพ่อใหญ่อันผูกคอตายซะบ่บัดนี้
จังว่านั่นแหล้ว
สองอันบุญมีกับพ่อใหญ่ผูกคอตายสิบ่ปะทะกัน
สงสัยสิคุยกันแล้วนะ ให้ตัวนี้เด้อหำที่ว่าที่บุ
โอ้ก็เลยว่าโอ้ยตรงกันเลย
ก็เลยตรงกันจังว่า
<laughs>
ได้เลขตรงกันพอดี
ได้เลขตรงกัน บัดนี้แต่พัดเพิ่นมาอยู่นี่แต่ว่าเมื่อคืนนี่ให้ว่าได้กินแล้วได้กิน
ได้กินแล้วถือว่ามาแล้ว
ได้ ถือว่ามาแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นเอามามื้อวานนี่
ค่ะ
ยามคืนมานี่ก็แม่นได้กินโลด
แสดงว่าเหมือนกับเพิ่นแกล้งเตือนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเพิ่นสิบอก
แต่ว่าก็จังว่าแอดว่าคันอยู่ในอันห่อขาวๆนี่ก็คือบ่ได้กินหยังซั่นดอก โอ้บ่ได้แท้เพิ่นส่งกินมาทางอื่น
ส่งกินมาก่อน
ค่ะบ่ได้เกี่ยวกับห่อขาวนี่
บ่ฮ้อนบ่แม่นหยังมันแตะดนแล้วมันได้ปีหนึงแล้วมันเลยแห้งไปแล้วอยู่ในนี่แล้ว
โอ้
เป็นแห้งเป็นกระดูกแล้ว
ค่ะ บัดนี้ตั้งแต่มื้อเฮามา พ่อใหญ่เสือกผูกคอนี่แล้วก็บ่ได้มาเปลี่ยนมาแปลงอีหยัง
บ่
มา
ได้ตัวเก่าคือเก่า
โอ้คือเก่า
ย้ำคือเก่า
ย้ำคือเก่า
อ๋อถึงว่าสิเข้าคักแล้วบัดนี้บ่ซื้อ ถือว่าคันผู้ใดบ่ซื้อนี่บ่ฮอดคราวรวยเด้อบ่ได้
โอ้บ่ซื้อตัวนี้บ่ฮอดคราวรวยเนาะ
จับเอาเลย
ค่ะ
เอาซื้อเอาเลย
ค่ะ
ถือว่าคักถือว่าแน่นคักอยู่แล้วล่ะเลขตัวนี้
ค่ะให้ว่ามาปะทะกัน เทิงบุญมีเนาะบุญมีแล้วก็พ่อใหญ่เสือกผูกคอ
แม่น
ถ้าผู้ใดบ่ซื้อตัวนี้ก็คือเฮานำหาจนพ้อบุญมีแล้วเนาะค่ะบ่ซื้อตัวนี้ถือว่าบ่ถึงคราวรวย
แม่นเว้นแต่สิถือเลขอั้น
ไว้แต่สิเลขอันนี้ล่ะมันจุกตรงนี้แหละอาจารย์เนาะ
<laughs> เห็นแต่มืออั้นก่อนนี่นะ
ค่ะตั้งใจบักอย่างคักว่าสิเอาใส่ซะทางนี้เขาจ่ายเครื่องเนาะอาจารย์
แม่น
เอาพี่น้องก็ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะอาจารย์เนาะยังทันอยู่ดอกมื้ออื่นไปซื้อแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อ
เช้า
ค่ะโหลดคลิปนี่ก็สิได้ปล่อยตอนใดบ่นี่ค่ะพี่น้องค่ะอยู่นี่ก็บ่ค่อยมีสัญญาณเด้อาจารย์ ไปใช้เวลาโหลดอีกโดนเติบ
นี่ก็ฟ้าวปล่อยหล่นตัว
ปล่อย
จอดรถปล่อยหล่นตัว
ฟ้าวอยู่
มันสิบ่ทันเพิ่นนี่
ค่ะจังว่าอยู่นี่แหละอาจารย์
ผู้หนึ่งกินข้าวแลงแล้วแล่นหาโลดดิ
ค่ะ
ผู้ก็เจ้าฟ้าว
เจ้าฟ้าวเนาะ โทรจองโทรรัดกันแล้วเนาะอาจารย์
แม่น
ค่ะเอาจังไดก็ฟ้าวซื้อเด้อตามจนพ้อบุญมีพี่น้องค่ะ ถึงคราวรวยเนาะค่ะผู้ใดพลาดก็ถึงว่ายังบ่บุญบ่ฮอด เนาะค่ะเฮาก็ถือว่าเป็นเลขที่ตรงกันบ่ว่าสิเป็นกุมารน้อยบุญมีแล้วก็ ว่าสิเป็นเสือกผูกคอเนาะพ่อใหญ่นี่เพิ่นอายุหลายแล้วเนาะต้องฮ้องเพิ่นพ่อใหญ่แล้วเนาะ
60
ฮะ
60กว่าแล้วเด้
60กว่าโอ้ย60กว่าเพิ่นยังคิดสั้นอยู่ติ
เอ้าเดี๋ยวว่าถ้า60
บ่
20กว่าก็คิดสั้นได้
<laughs> โอ้ยน่ะ
แต่ว่าเราใส่กลุ่มแล้วเราก็อยากฟ้าวเมือติ
เออฟ้าวไปเบื่อแล้วโลกนี่สิว่าแล้วเนาะ
สิเบื่อของเรา
มันบ่ได้ไปมักง่ายได้แต่เก่าเนาะอาจารย์เนาะก็สิวนๆเวียนๆเบิดวาระพุ่นเด้เนาะ
ก็พูดแล้ว
ท่านได้ถึงเวลา
ยังว่าบ่ไปไส <laughs> ว่าอยู่แต่นี่ล่ะ
เอ้า วนๆอยู่น่ะไก่เอ้ยอย่าฟ้าวขี้ใส่หัวอาจารย์เด้อ
สิได้เฮ็ดอันเตียงให้อีกอันหนึงอะนะมันสิกวนกันผู้หนึ่งอยู่เตียงหนึ่งผู้หนึ่งอยู่เตียงหนึ่งอะเนี่ย
ค่ะ ถึงคราวเนาะอาจารย์เนาะอันนี้ก็สิเป็นก็คือย้ำตัวเก่าเนาะอาจารย์ค่ะ
ตัวเก่าตัวเก่า
ตัวเก่าเบิดไปเลยเลย แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นอันให้เบิ่งชุดสามตัวก็เนาะอาจารย์ ชุดสามตัวโอ้แต่ว่ามาแห้งมันบ่อาจารย์มาแห้งแล้วถือว่า
แห้ง
ระหว่างเสือกอันผูกคอกับอันกุมารบุญมีนี่เนาะอาจารย์เนาะ ค่ะเดี๋ยวส่องเทอละช่องกันเด้อเอาของสุภารวยเอานี่ไปก่อนเอาของพรชาแนลเอานี่ไปก่อนค่ะถือว่าเป็นสิสลับกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อมีสองช่องทายพร้อมกันมื้อนี้ค่ะบ่ว่าสิเป็นทางพรชาแนลเนาะค่ะสุภารวย พรพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะถ้าเบิ่งช่องใดบ่คักก็นำไปเบิ่งอีกช่องหนึงก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกช่องเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะอาจารย์กลางดงเฮาก็ย้ำเด็ดบ่ว่าสิเป็นกุมารบุญมีหรือว่าพ่อตาผูกคอเนาะเชือกผูกคอคือเป็นเลขตัวเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้เฮาสิแต่ว่าอาจารย์มักตัวใดก็ค่ะตัวนี้เลย
แม่น
ค่ะโอ้ค่ะ
วงไว้หั่นแล้ว
วงไว้
ตัวนี้แล้วนี่
ค่ะตัวนี้คือมั่นใจเดี๋ยววันนี้สองตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อสลับกันเอาทางช่องนี้ก็เบิ่งสามตัวไปทางช่องนี้ก็เบิ่งสองตัวไปนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเน้นๆเลยก็คือสิเป็น53 ค่ะ
53 อย่าลืมกลับนะเด้อ
บ่กลับตับแตกขึ้นมาอาจารย์
กลับตับแตก
แต่ว่าก็ตรงกันกับสุภารวยฝันสุภารวยเพิ่นฝันว่าเขาลักรถพระอาจารย์ลักต่อหน้าต่อตาเลยขับนี่จากจ่อยเลย
แน่ก็หัวตาได้ป้ายบ่แม่นบ่
ค่ะงั้นเดี๋ยวอาจารย์มันสิบ่โศกอยู่บ่เนาะอาจารย์เนาะ
มันแล้วเนาะ
ค่ะ
รถขนเงินขนทองก็คักเนาะ
ค่ะขนแต่แนวไปเฮ็ดบุญเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
มื้อใดก็ได้ล้างใหม่ตลอดเลย อันจักอันหญ้าจักสังกะสีเก่าสังกะสีฮ้างจักกระเบื้องเก่ากระเบื้องฮ้างมื้อนั้นไปขอเพิ่นมาเฮ็ดวัดอาจารย์เอ้ย
รถพาเฮ็ดพาสร้างเนาะ
ค่ะ วัดใดเพิ่นบ่มีห้องน้ำห้องในมื้อนั้นล่ะอาจารย์ คือจังวัดอาจารย์นี่ก็กุฏิก็สิ โอ้ แต่ว่าคนเฮาเพิ่นก็หาเงินยากเนาะ FC แฟนช่องก็หาเงินยากอาจารย์ ก็ได้อาศัยอันนี้ล่ะ
ก็สิบ่ได้รถพี่พรบ่แก่สังกะสีมาเปลี่ยนซอย
โอ้ สาธุค่ะ <laughs> ด้วยความยินดีอาจารย์ ด้วยความยินดีเลยค่ะ
แก่ซอยแหน่เด้อ
ค่ะ ก็สิได้แก่สังกะสีมามุงให้กันแล้วเนาะอาจารย์เนาะ เพื่อมันได้
แม่น
สังกะสีมาเปลี่ยนกุฏิให้อาจารย์กลางดงใหม่ค่ะ พี่น้องค่ะ ฮั่วแล้วฮั่วอีกอยู่พี่น้อง ย้านฝนฟ้ามาก่อนอยู่เนาะอาจารย์
แม่นอยู่
ค่ะ โอ้
แฮงครึ้ม แฮงครึ้ม แฮงครึ้มอยู่ซุมื้อนี้
ค่ะ
จั่งใดเนาะ
มื้อใดเนาะสิถล่มใส่ติอาจารย์ อดสาลำบากไปก่อนเด้ออาจารย์เด้อ
ใบไม้ตกใส่ก็สะดุ้งนี่ นึกว่าแต่ฝนริน <laughs> เฝ้าลุกปึ้งตึงเก็บมุ้งเก็บหยังก็ เอ้า บ่แม่นฝนตัวนี้
หลายคนอยู่ได้ขอที่อยู่มาแล้วว่าอยากเดินทางมา อยากมาซอยมุงกุฏิมุงหยัง แล้วก็บอกให้เพิ่นมาอยู่อาจารย์ค่ะ มาโลดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมาฮอดวัดฮอดวากะยินดีต้อนรับ FC แฟนช่องทุกๆท่านเนาะค่ะ บางเทื่อที่อยู่วัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้องทักไลน์มาส่วนโตเนาะค่ะ บางเทื่อเฮากะบ่อยากเจาะจงปานใดเนาะอาจารย์เนาะ ทักแชททักไลน์ผู้เอาให้เฉพาะคนที่เต็มใจอยากมาเนาะ อยากเต็มใจอยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เฮาก็สิ
มาอีหลีมาสร้างนำ
มาสร้างมาแปลงนำกัน เฮาก็สิส่งที่อยู่ให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ทักทางแชททางไลน์มาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ย้ำเด็ดที่ 53 เนาะค่ะ 21 25 51 ก็อย่าถิ่มอย่าป๋าค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขสามตัวก็สิเป็น 215 แล้วก็ 53 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นะคะ เน้นที่ 53 อย่างเดียวล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้รวยเร็วก็เอาสามตัวโลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
กลับแน่
กลับนำนะคะ บ่กลับตับแตกค่ะพี่น้องค่ะ ถึงคราวรวยให้ฟ้าวฟาดโลดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ บัดนี้ก็สิขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะ สำหรับแนวทางดีๆ ฝากต้อน FC แฟนช่องค่ะอาจารย์
มีเงินเติมน้ำมันบ่ล่ะพี่พร
ฮะ <laughs> โอ้ ย่ำแย่อยู่อาจารย์ ช่วงนี้ย่ำแย่อยู่เจ้าค่ะ
เดี๋ยวสิเข้าอยู่ดอก
ค่ะ ให้เข้าเด้องวดนี้ พอได้ค่าน้ำมันในอาจารย์
พอได้ค่าน้ำมัน
ค่ะ โอ้ ลำบากคือกันอาจารย์เอ้ย
FC เพิ่นก็สิซอยอยู่ดอก
ค่ะ เพิ่นคือสิอีโตนอยู่ดอก
เออ อีโตนอยู่ดอก
ค่ะ เพิ่นคือสิบ่ไปยืมเงินดอกมาเติมน้ำมันดอกเนาะอาจารย์เนาะ
เนาะ
เอาจังใดก็ขอให้เป็นจังบุญจังคุณเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
พอได้ค่าน้ำมันเนาะ
ค่ะ สาธุ จังใดก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ
ค่ะ สาธุค่ะ